สวัสดีค่ะ ฟอฟอค่ะ วันนี้นะคะ ฟอฟอก็จะพาทุกคนนะคะมาดูเบื้องหลังนะคะ การถ่ายทำนะคะ โปรเจกต์นะคะวัชรแมนนะคะ น้องแม็กนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องหลังกันเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เอา มาถ่ายแล้วค่ะ
นี่เขินเล็กๆนะคะทุกคน
ดูกันวันดูชุดออกกอง
อุ้ยเกือบไปแล้ว
โอ้ยอย่างผมตัดออกแล้ว เอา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 
ถ่ายเบื้องหลัง
เบื้องหลังนะคะ
ไม่เอาใช่ไหม โอเคเยี่ยม
เบื้องหลัง
เดี๋ยวจอหน่อย
อันนี้เบื้องหลังเอาคนละกอง
เจาะเจาะ
<laughs> มีการเล่นมุกนะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าตัวมาแล้วค่ะทุกคน สู้ๆนะคะโปรเจกต์
สู้ๆครับผม
โปรเจกต์วัชรแมน
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจครับผม
ค่ะ
ฟังแล้ว
แล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือเราจะมาพูดคุยกับนางเอกของเรานะคะ
ตรงเบลอ่ะ ตรงเบลได้ตรงเบลได้
อันนี้คือนางเอกตัวจริง ของโปรเจกต์น้องแม็กนะคะ
สวยไหมคะทุกคน คือปังมากนะคะนางเอก
กลับบ้านเลย
นะคะ
ใช่ค่ะโอ้ยหนาขึ้นเหลี่ยมเนี่ย
นางเอก นางเอกอายุประมาณสิบห้า
ใช่ค่ะสิบห้าจะห้าสิบค่ะอีกสิบห้าปีฮะ
อายุที่เหลือ อายุที่เหลือ
อ่ะลองบล็อกบล็อกมาดิ
โอ้ แต่เล็กตัว
เฮ้ยอย่าบอกหลายเดี๋ยวยิงอยู่เรื่อยมาคืน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บสักแป๊บนะคะเราจะไปพบกับนางเอก
พิง space พิง space บนอีกไหมเนี่ย
ขอสเปซบนด้วย
นะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รอสักครู่ค่ะ
หัวแน่นไป
รอเข้าฉาก
เออ โฟกัสให้หน่อย
ไอ้มีแนวมาบอกสู่ฟังพร้อมเด้ สนใจฟังบ่ คือบ้านอ้ายอะ ขึ้นอะ มันมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเด้ สนใจไปเบิ่งบ่
เฮ้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับผม
โอเค
กำลังใจดีครับขอบคุณพี่สาวนะครับผมที่มาให้กำลังใจนะครับถึงกองถ่ายเลยนะครับ
สู้ๆ <laughs> ค่ะ สู้ๆนะ ไอ้เต้า
สู้ตายครับผม เจอกันครับ
นี่คือฝ่ายคอสตูมนะคะ ทุกคนนางเอกเปลี่ยน <laughs> ตำแหน่งแล้ว
อันนี้นางเอกตัวจริงนะคะ
เอาโฮมหนูบอ
ฮะ
เอาโฮมหนูบอ
อันนี้
โฮมโฮมหนูเลือดก็ดิ
พี่โน่ตอนแรกยังเป็นนางเอกอยู่เลยนี่
ไหนอันนี้แม่นางเอก
อันนี้นางเอกอันนี้นางเอกตัวจริง
อันนี้แม่นางเอกนี่ แม่บ้านแม่ธรรมดาได้แม่ป้าคนนี้นะ
<laughs>
แม็กขอมือแม็กกับ
กำมือตัวเองได้นะ
ขอมือซ้ายนะ
ส่งส่งส่งซ้ายรับซ้าย
นี่ก็ถึงนะคะเอ่อ เวลาอ่านบท คิดจะพักคิดถึง
งวดรถ
คิดแคท
<laughs>
คิดจะพักคิดถึงงวดรถนะคะ
จริงๆก่อนว่าที่นี้เอาโก
แล้วก็เราจะมาพูดคุยนะคะกับนางเอกนะคะ ตัวจริงนะคะ ไม่ใช่พี่หนึ่งค่ะหรอก <laughs> นี่นะคะ
หน้าสูง
สวัสดีค่ะ
นางเอกโปรเจกต์วัชรแมนนะคะ น่ารักมากเลย เมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นแม่ค่ะแม่
<laughs> อันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ตัวจริงเสียงจริงค่ะ <laughs> เราเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
กล่องคืองามตัว
ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากติดตามน้องชายด้วยนะคะกับโปรเจกต์
ฝากติดตามด้วยนะครับ วัชรแมนครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ
ติ๊ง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 
โอเคค่ะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับ <laughs>
จริงๆคือหนึ่ง